ครับสำหรับวิธีลงโปรแกรม Filezilla นะครับ เพื่อใช้ในการดึงข้อมูลนะครับจาก GIS นะครับ ให้เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์โปรแกรม Filezilla เลยนะครับ ตัวที่เราจะดาวน์โหลดครับจะเป็นตัว Filezilla นะครับ ตัว Client สำหรับ Windows นะครับ อันนี้สำหรับคอมพิวเตอร์บางเครื่องนะครับ มันจะมีปัญหากับตัว Windows Defender นะครับ ซึ่งมันจะลบตัวไฟล์ install ทันทีที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ให้เราเข้าไปปิดนะครับตัว Windows ก่อนนะครับตัว Windows Defender ก่อนนะครับ เข้าไปที่มุมล่างขวานะครับ จะมี Windows Security นะครับ เข้าไปที่ Virus Protection นะครับ ตัว Protection ตัวนี้ครับ ให้กดปิดไปก่อน Real Time นะครับ ให้กดปิดไปก่อน ค่อยมาดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้ววิธีติดตั้งให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ Run Admin นะครับ ไม่ต้องเลือกเลยครับ กด next ไปเลยครับ อันนี้เอา Desktop Icon ขึ้นมาด้วยนะครับ จะได้ใช้งานง่ายๆตำแหน่งลง install ไฟล์ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ เอาตามนี้เลย เมื่อกี้มันถามว่าจะลง McAfee ไหมครับ ไม่ต้องไปลง McAfee ครับ กดยกเลิก McAfee ไป ก็จะได้ตัว Filezilla ตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีเชื่อมต่อนะครับจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์ที่จะเชื่อมต่อเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เนี่ยจะต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในวงไฟฟ้านะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อผ่าน VPN ได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวจะกรอกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า PA นะครับ แล้วก็ GS นะครับ Service นะครับ .pa.co.th นะครับ ในส่วนของ username นะครับเป็น gisc1 นะครับ password ก็เป็น gisc1 นะครับ ตัว port ให้ใส่ 990 นะครับ แล้วกด Quick Connect นะครับ ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์ที่มันต่ออยู่กับวงไฟฟ้าเนี่ย มันจะขึ้น Connection สำเร็จนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่อย่างตัวอย่างเครื่องนี้ไม่ได้ต่ออยู่กับวงไฟฟ้านะครับ พอมันต่อเสร็จแล้วนะครับ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องมาพิมพ์ตรงนี้ทุกครั้งครับ ให้เรากดที่แท็บด้านข้างนะครับ เราเลือกตรงนี้ได้เลย มันจะ Connection ให้เองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับวิธีลง Filezilla นะครับ